สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้จะพาทุกท่านชมที่ดินสักเก้าแปลงนะคะ ซึ่งเก้าแปลงนั้นก็คืออยู่ตรงนี้แล้ว นี่เลยค่ะ ที่ดินทั้งหมดนี้นะคะ แบ่งไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วตกเพียงราคาตารางวาละ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แบ่งแปลงไว้มีตั้งแต่เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาขึ้นไปนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงที่แบ่งขายตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็บรรยากาศดีมองเห็นวิวเขาเนี่ยแบบชัดมากเลย แล้วก็เงียบสงบด้วยนะคะ ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้ที่เห็นอยู่นะคะเก้าแปลงเนี่ยตอนนี้นะที่โอแนะนำเลยก็คือมีอยู่ สองสาม แปลงนี้แหละที่อยู่ในใจนะ ท่านใดสนใจเนี่ยรีบๆเข้ามาดูได้เลยนะ ทั้งหมดที่เห็นอยู่นะคะ มีถนนสาธารณะด้านข้างผ่านด้วย กว้างถึง หก เมตรเลยนะคะ รวมถึงตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะด้วยนะคะ ที่โอบอกว่าโอแนะนำอยู่สอง สองถึงสาม แปลงก็คือว่าที่ดินแปลงที่ติดกับถนนสาธารณะฝั่งนี้นะคะ กับถนนสาธารณะที่จะสร้างขึ้นใหม่เร็วๆนี้ ซึ่งจะเป็นเนื้อที่แค่ สองร้อย ตารางวาเท่ากับ สี่แสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฝั่งนี้ หนึ่ง แปลง สองร้อย ตารางวา แล้วก็ฝั่งนี้ หนึ่ง แปลง สองร้อย ตารางวานะคะ นี่ ตรงนี้โอแนะนำเลยนะคะ เนื้อที่เพียงแค่ สองร้อย ตารางวา ราคา สี่แสน บาท ใช้เงินเพียง สี่แสน บาท เราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของที่ดินสวยๆแบบนี้ได้เลย ลักษณะของที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะอ่าตอนนี้นะคะโอจะพาทุกท่านชมที่ดินทั้งหมด เก้า แปลงเนี่ย เอาเริ่มจากถนนสาธารณะดั้งเดิมที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ นี่เลย เป็นถนนสาธารณะเข้าไปด้านในก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินทั้งหมดนี้นะคะ ห่างจากถนนหนองแสงปากพีเนี่ยเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะ ก็คือเข้าจากถนนลาดยาง ถนนชนบท ถนนที่รถวิ่งเยอะๆค่ะ เข้ามา ห้าร้อย เมตรก็ถึงตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก ขอแนะนำเลยนะ รีบๆมาจับจองเลยค่ะ มีอยู่ สาม แปลงที่โอแนะนำแบบว่าสุดๆเลยนะ นี่ ติดถนนแบบนี้คือเราไม่ต้องยุ่งไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใครแล้ว มาถึงเราก็สามารถสร้างบ้าน สิ่งปลูกสร้างต่างๆได้เลยนะ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาเท่านั้นเอง ราคา สี่แสน บาทเองนะคะ ตกตารางวาละ สองพัน บาท ราคาที่แบ่งขายราคาแบบนี้นะ บอกเลยว่าไม่ค่อยมีนะนานจะมีสักครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกแปลงหนึ่งที่โอแนะนำคือแปลงนี้นะคะ แปลงนี้ติดถนนสองด้าน ซึ่งจะเป็นถนนดั้งเดิมที่มีอยู่เป็นถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ถนนสร้างใหม่ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชม อันนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะดั้งเดิมที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนาะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์ที่เราจะยกให้เร็วๆนี้นะคะ ทางเจ้าของก็แบ่งที่ดินขายเป็นล็อกๆไปนะ ราคาเพียงแค่ตารางวาละ สองพัน บาทเนี่ย บอกเลยว่าถูกมากคุ้มมากนะคะ ตอนนี้มีหมุดมีเสาปักชัดเจนทุกๆจุดเลยนะนี่ โอแนะนำแปลงนี้เลย แปลงนี้ แปลงนี้ติดถนนสองด้านก็คือถนนด้านนี้นะคะ ที่จะสร้างใหม่กับถนนด้านนี้ แปลงนี้ก็เนื้อที่สองร้อยตารางวาเองตรงนี้มันมีบอกอยู่อ่ะ ตรงนี้นะคะที่โอแนะนำเนี่ยคือแปลงที่หนึ่งเนื้อที่สองร้อยตารางวา กับแปลงที่สองนะคะ เนื้อที่สองร้อยตารางวา และแปลงที่สามก็คือต่อจากตรงนี้ไปนะเข้าซอยไปนิดนึงสามร้อยตารางวานะราคาตารางวาละ สองพัน บาทเท่านั้นเองรีบๆมาจับจองกันนะคะ บรรยากาศดีมากเดี๋ยวพาทุกท่านชมบรรยากาศแบบวิวเขานะ สามสี่ แปลงที่อยู่ต้นทางตรงนี้นะ มองเห็นวิวเขาชัดมากนะคะ เหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวนแบบ อยู่แบบบรรยากาศเงียบสงบนะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้คือพื้นที่ เขาเรียกว่านา นาล้าง นาที่ไม่ได้ทำอะค่ะ เขาเรียกนาอะไรไม่รู้ อะ แล้วก็มองไปด้านนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นวิวภูเขาที่สวยชัดมากนี่เลยเห็นไหม ใกล้มากเลยเห็นปะ นี่เห็นไหม คือมาอยู่ตรงนี้เปรียบเสมือนเราอยู่แบบว่าอยู่เหมือนกลางหุบเขาเลยนะ มองไปทางไหนก็จะมีวิวภูเขานะคะ นี่ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศยามเย็นอากาศนี้คือเย็นสบายมากเลยนะคะ เราเดินเข้ามาตรงนี้และเงียบสงบนะคะ ตรงนี้พอเรายืนอยู่นานๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนกร้องตลอดเลยนะ นี่ไกลๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนอ่าหนองแสงปากพีอยู่ตรงนี้ จริงๆก็อ่ามันก็ใกล้ถนนมากนะ ถ้าเกิดเข้าได้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถเข้าที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ แปลงเล็กแปลงน้อยนานๆจะหลุดเข้ามาสักแปลงหนึ่งนะ ถ้าใดสนใจเนี่ยบอกเลยว่ารีบๆเข้ามานะคะ สวยถูกดีพร้อมนะคะ ตรงนี้ มีเพื่อนบ้านนะคะ เข้าออกตลอดนี่ ตอนนี้มีเพื่อนบ้านนี่เลยเห็นไหม มีรถเข้าออกตลอดนะคะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ค่ะ อากาศดีน่าอยู่มากๆเลยนะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะได้ที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยราคาเบาๆแบบที่ดินแปลงนี้นะคะ รีบๆติดต่อโอเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดิน สวยๆราคาถูกๆแบบแปลงนี้อีกลาไปก่อนค่ะ